สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้ก็จะมา <coughs> เตรียมข้าวของนะคะ ที่จะไปทำบุญให้คุณพ่อนะคะ ก็ปีนี้นะคะก็จะมีอาหารนะคะ แล้วก็สังฆทานเนาะผ้าไตรนะคะ แล้วก็ปัจจัยนะคะ แล้วก็มี ขนมจีนนะคะ เลี้ยง คุณยายยายนะคะ ที่หมู่บ้านด้วยเป็นการ แจกโรงทานทำทานนะคะ ก็เป็นการทำเงียบๆนะคะในครอบครัวของเรานะคะเพราะว่า แต่เดิมเราก็มีพ่อแม่เนาะ แต่ถ้าเราจัดเป็นงานใหญ่งานอะไรปุ๊บก็ผู้คนเขาก็จะมาช่วยงานกันค่อนข้างเยอะ แต่ปีนี้ก็คืออาจจะเป็นการทำส่วนตัว นะคะด้วยเหตุหลายๆอย่างอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวค่อยดูว่า <coughs> จะ ทำกันกี่ครั้งนะคะแล้วก็จะทำบุญลักษณะเนี้ยกี่ครั้งนะคะ แต่ว่าวันที่1เนี่ยนะคะเป็นวัน ที่ พี่ๆนะคะเขาบอกว่าเขามีความพร้อมที่จะทำบุญส่งให้คุณพ่อนะคะ แล้วก็ <coughs> หลังจากนั้น 3 4 5 ก็ <coughs> พากันได้แยกย้ายกันไปต่างประเทศกันนะคะ ปีหนึ่งก็จะได้มาเจอกันครั้งหนึ่ง2ครั้งเท่านั้นเองนะคะ ส่วนพี่ก็ไปอยู่ที่ประเทศไต้หวันนะคะ ก็บอกว่า 3-4 เดือนนะจะได้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง ก็ให้อดทนอยู่ที่นี่ไปนะคะ ก็ได้ให้กำลังใจกันนะคะ ส่วน yasothara เองก็อยู่ในบริเวณตัวเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะ อยู่สำนักงานสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดสุรินทร์ มีงานอะไรเราก็ทำตามอัตภาพของเราเนาะ ถ้าไม่มีเราก็ดิ่งกับเรื่องร่ำเรียนอ่านเขียนนะคะ เวลาคิดถึงคุณแม่เราก็ขับรถไปหาคุณแม่นะคะเกเรหน่อยนะคะ ก็จะขี่รถออกไปตามพื้นที่ต่างๆที่เป็นโบราณสถานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ขนาดว่าไปเมืองไปวัดเชียงทองเนี่ยนะคะ ก็ยังเห็นพระพุทธรูปโบราณเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะ เห็นแล้วก็ตื่นตาตื่นใจนะ เป็นพระพุทธรูปที่มีค่านะคะ แล้วก็เป็นพระพุทธรูปที่มีประวัติศาสตร์นะคะ รวม